สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซีแปดนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ เปิดทุกวันที่ห้าสิบสิบห้ายี่สิบแล้วมีหาแล้วก็สามสิบนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปสืบเบิ่งราคานะครับ
ครับ
ครับผมวางไว้ให้ตัวละเนาะอ้ายเนาะ
บ่ผู้ซื้อดอกอืมเลี้ยงแตะมีรับประกันให้
สี่หมื่นสี่พันบาทอ้าย
ครับ
สีนี่บ่ชัดเนาะไอ้คมเนาะมื้อนี้เพราะว่าฝนงัวเปียกนะเอางัวมาล้าง
อ่าออกบ่แดงเข้มครับ
สี่หมื่นสี่พันบาทได้ลูกตัวเมียนะครับ
ตำหนิรับประกัน
<coughs> แม่ก็ แม่ก็สิสูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่น้อยคมนะตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับมื้อนี้ทุลักทุเลทั่วนะครับมื้อนี้ <laughs> ฝนตกสี่หมื่นสี่พันบาทลูกตัวเมียจะซื้อไปเลี้ยงได้ไอ้คมได้สองตัวถึงตัวละสองหมื่น
ต้องว่าเมียสามเมียเดียวก็ซื้อตัวละสี่หาหมื่น
<laughs> ปีกายแม่สามแม่เดียวสี่หมื่นปีนี้แม่ลูกได้สี่หมื่นสี่นะครับ โดยทีมงานหอยคมเฮามื้อนี้เนาะ
นี่โคมหนึ่งนี่โคมหนึ่งโคมนี่สามหมื่นเก้า
แม่มคมนี่แห่งจะถือแต่ว่าสีเพิ่นสีเพิ่นสิบ่เข้มนะ
แมนครับ
แต่ว่าลูกเข้มกว่าเด้แต่ว่าหนังบางกว่านะครับสามหมื่นเก้ากับสี่หมื่นสี่ทีมงานไอ้คมมือนี้สุดยอดเลยนะครับสามแม่ลูกงามๆโดยทีมงานหอยคมเฮาตัวคมใหญ่หลายคม
หาหมื่น
หาหมื่นมักใส่หาใส่ให้ตามใส่ตามราคาเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็สิสูงร้อยสี่สิบบวกลูกมีร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ครับผมมือนี้ฝนตกงัวหลายงัวหลายนะครับมือนี้สวยๆเลย สีสันกะ <laughs> เบิ่งงัวถือน้ำนะครับงัวถือน้ำมือนี้
บ่แดงเข้มจักตัวดอกครับ
เออบ่บ่
มันถือฝน
มันถือฝนนะ
อืมครับฝนกระตก
ผมมักนี่แล้วราคากลางๆนะสามหมื่นเก้าสี่หมื่นนี่
ซื้อใช้เงินผู้หาเลี้ยงแหละครับ
เออ สามหมื่นเก้าว่าท่านตอนนี่ได้สองโตได้โตแม่ลูกความ
บอกกันได้ต่อกันได้
ใกล้ไกลส่งได้อยู่ในคมนะ
ครับบอกกันได้ครับ
สุดยอดเลยมันนี่สวยๆไอ้คมผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปด
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกนะครับขอบคุณไอ้คมหลายๆนะครับ ราคาอีกรอบหนึ่งไอ้คม
ผมมีหาหมื่นครับ
หาหมื่นเก้า
หาหมื่นซื่อๆผมมีสามหมื่นเก้า
หาหมื่นนะครับหาหมื่นคมนี่สาม คมนี่สี่หมื่น
ผมนั่นสี่หมื่นสี่ครับ
ขอบคุณหลายๆไอ้
ครับผมครับ
ครับผมเฮาไทยทำกันที่ตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงนะครับเมื่อนี้ทีมงานพอบุญจันทร์ย่างจักโตกับพ่อ
ยังจะแม่ลูกนี่กับสองแม่ลูกกับแม่มัน
อ๋อ แม่ลูกนี่หลายปันไดพอบุญจันทร์ครับนี่สามหมื่นหนึ่งพันลูกลูกแม่พร้อมแม่แม่หัวโล้น สามหมื่นหนึ่งพันบาท
อาจารย์ อันยายท้ายนี่จบบอกไก่เนี่ยอุดรประเด็น
<laughs> เออราคามันกับพอฟังเนาะพอเนาะ
สามหมื่นพัน
อืม สามหมื่นพันนี่ส่งได้จักกิโลนี่
ประมาณห้าสิบโลเลยอาจารย์
ห้าสิบโลอยู่นะครับ ตัวนี้หัวโลนธรรมชาติเลยครับนี่หัวเขากีกี้ ฝนกับยานเช้าลงเม็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องผมได้กลางโฮมไทย มุมกล้องบ่สวยสีบ่ไก่เคียงความจริงกะขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับเบื้องสีตรงนี้ถือซะว่าเอางัวมาล้างน้ำกันนะพ่อเนาะมื้อนี้นะ
อาจารย์ทั่วอันเมื่อนั้นได้ไปส่งบ้าน บ้านเชียไส้ไหมบ้านเราเห็นไหม
ครับ ครับ ทีมงานพอบุญจันทร์นะครับหนึ่งแม่ลูกสวยๆ
สามสิบเอ็ดลอง
สามสิบเอ็ดนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่น
สามหมื่นยังก็พ่อ
สามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่นกับห้าร้อย
เขาเก้าพันได้ทั้งขายตัวนี้
อืม เอาให้สองหมื่นเก้า หัวโล้นอีกเนาะพ่อเนาะ จับไปใส่กันได้หนึ่งทอง เค เอฟ สามหนึ่งทัด
ห้าเดือน
ทองได้หาเดือนแล้ว
รับประกัน
แม่นี่ก็สิสูงร้อยอยู่เกือบร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ สีพี่น้องเบื้องพื้นข้างล่างนะครับพื้นข้างล่าง สามหมื่นเก้าพันบาท
ต้องแค่รับประกัน
แล้วทองเคเอฟ
นี่ใบหมด
สามหนึ่งมีใบนะครับ ตัวนี้มีปุ่มเขาน้อยๆหัวโลนนะครับ ทีมงานพอบุญจันทร์มันนี่สวยๆเลย
นี่สองครบ
ครับ เสียดายยี่พ่อมือนี้บรรยากาศมุมกล้องอาจจะ บ่ชัดปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ผมนี่สาวหา
ผมมีเท่าหาคนนั้นสามสาม
แม่มเพิ่นสามสามนั่นแม่พี่น้อง
ตัวนี้ ครับสองเดือนกว่าแล้วต้นน้ำก็ครับ
อืม ลูก ตัวนี้ลูกผู้ลูกแม่ปะ
ตัวแม่เบิด
แม่มบาดนี่
อย่ามันพอสามหมื่นพันรับประกันพร้อม สองหาพร้อมแม่ลูก สองหาแม่นี่สามสาม
โอ้ตายพี่น้องครับ พี่น้องถามมาหลายนะครับ ว่างัวถือหรืองัวแพงนะครับคลิปนี้มีคำตอบงัวเลี้ยงยังถืออยู่นะครับงัวเลี้ยงยังถืองัวเนื้อก็เริ่มขยับแน่แล้วนะครับ
ราคา
แต่ว่างัวเลี้ยงยังถือ ครับจังแม่นี่นะครับสามหมื่นสามพันบาท
ขอนแก่นครับเก้าห้าสามหกจังหวัด
สวยๆเลยนะครับทีมงานนี้พ่อบุญจันทร์มือนี่
แม่นี่สามสาม
ประกาศหลายรอบแล้วนะครับประกาศหลายรอบแล้ว เห็นใจกันด้วยนะครับเห็นใจกันด้วย
ครับสีแม่กับสีข้างล่างนะครับ ถือซะว่าเอางัวมาล้างน้ำกันมือนี่ฝนกับบ่แห้งปานใดดอกพี่น้องอย่าดราม่านะครับมือนี่ธรรมดา งัวควายมันก็ต้องตากแดดตากฝนธรรมดานะครับแม่สูงสี่ร้อยร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับเพียง เออผมได้นะครับลูกกับชิมีร้อยยี่ห้าบวกนะครับ
ที่เพิ่งมานะครับที่
พอบุญจันทร์ไล่สองโคมนี่เบิ้งเท่าใดก่อน
เวลาด้วยนะครับเร่งรัดเวลา
รวม
สิบสามกับเศร้าหา
สามสิบสามกับเศร้าหาเป็นหาสิบแปด
แนะนำรู้หลอกเลยครับ
หาสิบแปดได้ซี่โตโตแม่พร้อมแม่มบาทเนี่ย ใส่กลางๆนะครับ
ฟันยังดีเบิดแต่มีเขาจังไง
อืมเขากับว่าได้แต่งมากเขาธรรมชาติพี่
ธรรมชาติ
พี่น้องนับบ้องเอาโลดนั่น
แต่ไม่นี่ตัวได้นี่ครับแล้ว
เออ คือสองในสาม ที่พ่อกำลังสิเข่าต่ออยู่นะครับเอาพ่อบุญจันทร์ผมขอเบอร์นะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
ครับผมขอบคุณพ่อบุญจันทร์หลายๆนะครับ
มีเจ็ดตัวอยู่นี่
เจ็ดตัวชุดนี้สวยๆเลยนะครับ
ที่ร่วมด้วยกัน ไอ้วิธี
อ๋อ
ได้งัวผู
ลาเล่นงัวผูมือนี่หลายปันได
ตัวนี้หมื่นสองครับ
แม่มบาทนี่
ตัวนี้หกพันห้าซื้อ
หมื่นสองกับหกพันห้า
ครับตัวนี้ครับตัวนี้หมื่นสามครับ
ตัวนั้นเหลือหมื่นสาม
ครับแล้วกันแม่ลูก คือแม่ลูกขาว
ครับผม พระเอกข่อยมาแล้ว แม่ลูกใส่ฟิล์ม
แม่ลูกขาว
อ๋อแม่ลูกขาวหลายปันไดลูก
สองหมื่นสี่ครับ
แม่มบาทนี่พี่น้อง ซอยอุดหนุนนะครับทีมงานนายหอยหน่อยผมนะครับน้อง ฟิวนะ สวยเลยนะครับชุดนี้ เอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงใส่ห้ำใส่หญ้าไป ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้เกี่ยวเขาแล้วค่อยแยกออกนะ จริง ฟิวอันอาขวาเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
ครับ
ถูกถูกนะครับถูกถูกนี่สายขุน บักลาน้อยนี่ตักจักพันก็บักลาน้อยๆนี่
หกพันห้าครับ
หกพันหา ครับทีม
บ่มีหมื่น
<laughs> โดนเราเรียกว่าเห็นว่าราคาหลักพันนี่นะครับตลาดเฮาทายทำกันที่ตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับมีมหากรกฎาคมนะครับทีมงาน
เสร็จแล้วก็นำรถออกไปจอดด้านนอกเลยครับ
เลยมาหาตัว
อ่ะ
อยู่หุ่นสองคน
พ่อแม่พี่น้องมาแล้วนะครับผู้ใดถามหาสายหูหูคักหูแน่โดยทีมงานหอยโจนะครับโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมที่เด่นหอยโจเลย
มันเป็นไงก็มูล่ะในตลาด
บ่เถียง <laughs> สูงเท่าไหร่โจ
ผมร้อยเจ็ดสิบหก
เออ คุณว่ามีเกือบร้อยหกสิบบวกแค่สูงสูงถ่วมหัวอายอยู่ราคาหลายเป็นไดโจ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
แม่เจ็ดหมื่นหาอายได้ยินจูงมาว่า ท้อง
ท้องวิโก้จะคลอดสิบสี่สิงหานะครับ
อืม วิโก้
วิโก้หูครับ
วิโก้หูนะ
แม่นครับ หูใส่หูเลย
หูใส่หูเลยมันไปสีบอดอบนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัวหลายอย่างของว่าหน่อย
<laughs> โดนโดนพอเทียนนะครับทีมงาน
อย่ามันออกลูกก้อนแล้วมาขาย
<laughs> ถือใจสายหูผมละมือนี่ทีมงานหอยโจ
ประกันตำนี้ ขาโทกขาทื่นหีออก แต่ว่ามีน้องติง
ครับผมนี่ครับสายง่วงงามมันจะบอกกันจังสี่นะครับ <laughs> สวยๆ
บ่บ่แต่งตัว ทางนี้บ่เคยแต่งงัวตัว
<laughs> นมติงนี่ครับ
เออมีนมติง สองนม นมติง
สวยๆเลยมือนี้ทีมงานหอยโจเอาสายหูมาฝากพี่น้องผมแล้วนะครับโจไอ้ขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสอง
แปดสามสอง
ห้าสามสี่ห้า
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับสายหูอีกจักโตบ่ท่านมา
ครับผม อีกสองโค้งอยู่ผุนครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ไอ้จัดสายหูฝากพ่อแม่พี่น้องเกินทองวิโกหูนะครับราคาก็โจ
ราคาเจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
หันหนาวมา
เออ
ทับทิม
นี่มันต้องเป็นง้วหอยโจจังสีมันคอยสีแมน เอาทายทำกันอยู่ตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับผมใบมาแล้ว
ฟาร์มเร่งรัดเวลาด้วย
ครับผมตัววีโก้นะครับวีโก้สายหู ครับผม กำหนด
สิบสี่สิงหาเนี่ยครับ
สิบสี่สิงหาวันแม่เตรียมต้มน่องเลยนะครับ ขอบคุณตัวลายๆ
ไปเอาไม้ เขาให้สี่พัน นี่น้อย
ชุดนี้กับแม่ลูกงามๆนะครับมื้อนี้ร้อยเลี้ยงเขามาหลายนะครับ พี่น้องกับกำลังเขามาซื้อขายกันคึกคักเลยนะครับ พี่พ่อกำลังขายงัวอยู่นะครับมื้อนี้ สองโคม
มันก็กิน
พี่พ่อกำลัง <laughs> บางเถื่อกันเนาะสักครู่ ห้องหลายปันไดกับอีพ่อนี่
ห้องห้าสิบกว่าครับ
อืม
แปดพัน
ลูกตัวเมียสวยๆเลยนะครับ
ว่าบ่ได้ขาดหลายครับ
โคมทางนี่เดี๋ยวพ่อ
สี่สิบสอง
อืมลูกผู้ลูกแม่นี่
ลูกเมียครับ
โอ้ สี่หมื่นสองได้ลูกตัวเมียสวยๆเลยนะครับ
พ่อลูกแรก
ครับผม ร้อยเลี้ยงยัง ตัดสื่อเลี้ยงอยู่นะครับผู้ใดตัดสินใจให้ไว้นะครับให้ไว้ ราคาบ่ทัน ไปไกลดอกนี่สี่หมื่นกว่านี่ได้แม่ลูกไปเลี้ยงจูงบ่อายไผเลยนะครับอยู่บ้านเฮานี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ขันยับมากกับแม่ลูกใหญ่เนี่ยกับหาหมื่น
หมื่นกว่าเนี่ย
อืม สวยสุดๆเลยครับ
เป็นให้ว่างหันล่ะเป็นให้ห้าพัน
อืม
เป็นให้สี่สิบห้ามันขายบ่ได้
อืม <laughs> เป็นต่อกันคมละหาพันเลยติพ่อใส่แม่สาวเดี๋ยวพ่อบัน
นี่
โอ้แม่สาวเลยแม่สาวนั่น
พร้อมทับครับ
ความทับหลายปันใดนั่นนี่พ่อ
สามสิบสามครับ
ตัวพุ่นล่ะ
ตัวพุ่นเก้าสอง
นั่นราคา กับผมมื้อนี้ฝนตกมุมกล้องบ่งามก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับนี่
ครับ
ชุดนี้สวยๆเลย พี่พ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ พี่แม่ สวยๆเลยสองโคมนี่มือนี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
สองแปดแปดห้า
สองแปดแปดห้าครับผมขอบคุณหลายๆอีแม่ ทีมงานทางเปื่อยหน่อยเฮานะครับมื้อนี้ ผมโซนงัวงามกับสิอยู่นี่ละใต้โฮมสามสานี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องมาเลือกเอาได้นะครับ แม่สาวบอยวัด ตัวใดแน่
ตัวนี้ท้อง
อืม
สองเดือนตัวนี้ท้องสี่เดือน
ตัวสองเดือนนี่หลาย ราคาหลายปานใด
สอนใจรุ่งเรืองฟาร์ม
สามสามครับ
สามสิบสามนะพอไพ่นะ พอไพ่ยับเล่นงัวทองแล้วนะครับทุกมือนี่ข้าวเดียว มือนี้บ่ต้องเล่นสาวเลยนะพอไพ่นะมือนี้อืมเอาทองไปก่อนสามหมื่นสามพันบาท ตัวสี่เดือนหรอพอไพ่
เสร็จภารกิจแล้วขยับรถออก
สามสามครับ
สามสามคือกัน หกสิบหกได้งัวทองไปรุ่นไว้นะครับ ทับโตหรือทับหลอดมาไอ้ อ๋อตัวนี้ทับโต นี่เกือบร้อยสี่สิบบวกทุกโตเลยนะครับ สวยเลย แม่สาวนี่เดี๋ยวพอไปบัดนี้
แม่สาวไร่ละสองหมื่นกว่า
อืม
สองหมื่นห้าเปิดได้อะ
สองหมื่นหาเปิดไว้ให้ห้องแล้วเนาะพอไปเนาะ
แมน เปิดมองมันง่ายๆหล่น
คู่นี้หาหมื่นบ่ทันต่อ
พันต่อ
ไก่ไก่มีทีมงานส่งได้นะครับ
ส่งได้
สวยเลยมื้อนี้ เสียดายนะครับมื้อนี้ฝนตกจักหน่อยน่านเอียนน่านเอียนเปิดเทินป่า ผม สีเบิ้งพื้นลางนะครับสีงัวนี่ว่าถือฝนนะครับ ก้มนี่แม่นบ่พอไผ
แมน
โอ้ก้มนี่หลายปันไดครับนี่
สี่ห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทนะพอไผ
แมน
ได้ลูกตัวเมียพร้อม
ตัวเมีย
แม่ม <laughs> ครับผมว่าเลี้ยงยังถืออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องในห้อยสี่แปดการันตีครับถ้าเทียบกับปีก่อนนะพอนะปีกายปีก่อนนี่ว่าปีนี้ยังถืออยู่ พี่น้องมาเอาไปเลี้ยงได้นะครับส่วน
ก็เตื้องขึ้นง่ายเด้
อืมกระเตื้องขึ้นอยู่พี่น้องกับเขามาคึกคักหลาย พี่น้องก็สิได้ราคานะครับสังเกตว่างัวแม่ลูกพี่น้องกับปล่อยออกมาหลายแล้วเนาะพอไพ่เนาะ
แมน
แต่ว่า
เริ่มของมัน
มาเลือกเอานะครับมาเลือกเอาเจียวเขาแล้วเริ่มวันแม่นี่แหละแต่เก่าสิบสองสิงหาเป็นต้นไปงัวกับสิราคาดีอู้มุมนี่งามครับ พอไพ่ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
ครับผมขอบคุณหลายพอไพ่หลายๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง
สอนใจรถว่างแล้วนะครับขยับรถออกก่อนเลย
ไอ้สวัสดีครับ ลูกผู้ลูกแม่ ลูกผู้ ลูกเคสามหนึ่งเลย อืม ราคาห้องได้ไอ้ ห้าสิบเก้า ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แต่ได้ นี่ขอบคุณหลายๆลูกนะบักละ ห้าหมื่นเก้าพันบาทได้ลูกตัวผู้ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผมมื้อนี้เสียดายบรรยากาศนะครับฝนว่าหนาตกเลยมื้อนี้งัวกล้อยเลี้ยงเขามาหลายนะครับถือใจนายฮ้อยสี่แปดเลยนะครับ แม่มีร้อยสี่สิบบวกลอกลูกสิอยู่ร้อยยี่สิบบวก แม่มันขึ้นไปอ้าย อืมแม่เป็นลูกสอนล่าม ห้าหมื่นเก้าพันบาท มีแต่เด็ดๆเลยนะครับโคมเลี้ยงมือนี้ทางตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงเฮา
หกหนึ่งหกมหาสารคาม
ห้องไว้ให้ต่อแล้วเนาะอ้ายเนาะ ส่งฟรีไหลโลครับทกขาถอนรับประกันนะอ้ายเนาะ ครับผมขั้นพี่น้องเอิ้นทายแสดงว่ามาตรฐานระดับหนึ่งแล้วนะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งทายทำน้ำกันนะครับ เอาอ้ายผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าห้า
สามห้าห้า
เก้าสามสี่เจ็ดครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผมวันนี้บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัด มหาสารคามเฮานะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่มักร้อยเลี้ยงนะครับมื้อนี้บ่ผิดหวังแท้นะครับมี โคมเลี้ยงหลายๆเลยนะครับ ส่วนงัวเนื้อก็คึกคักดีคือเก่า อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามหาสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลมาเลือกเอาได้นะครับขันบ่มีเวลากะกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องนายฮ้อยสี่แปดไว้มี ตลาดมื้อใดว่างๆผมก็สิมาถ่ายทำฝากพ่อแม่พี่น้องจังสี่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ